สวัสดีครับ จะพามาไหว้พระที่ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด อารามหลวงนะครับ อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ทางขึ้นบัน ทางขึ้น มาวัดดอยสะเก็ดก็จะมีบันไดหน้าวัดนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะขับรถขึ้นมาบนพระธาตุเลยครับ ถึงแล้วครับวัดพระธาตุดอยสะเก็ด เมื่อขึ้นมาบนวัดก็จะเจอ ไม้ค้ำ ต้นโพครับ เป็นสัญลักษณ์คือค้ำจุนพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปครับ พระธาตุดอยสะเก็ดครับ ด้านหน้าพระธาตุก็จะมีอาสมปู่ฤาษี สองตนครับ ฐานพระธาตุก็จะก่ออิฐถือปูนนะครับ ข้างบนเป็นรูปกลีบบัว แล้วก็เป็นโลหะ สีเงิน สลับกับสีทองครับ ภายในพระธาตุครับ คำบูชาหรือคำอธิษฐานไหว้พระธาตุ ดอยสะเก็ดครับ อหังวันทามิ อิทธ ปติถา ตา พุทธเกสา ธาตุโย สัสสา พุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเม มีโอกาส มาไหว้พระธาตุดอยสะเก็ดนะครับ ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ